สวัสดีครับผมพบกับรายการพฤกษาอินดี้นะครับ วันนี้นะครับ จะมาทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อเราชนะให้กินนะครับนี่
อันนี้เคี่ยว
ทำไมถึงได้ชื่อก๋วยเตี๋ยวเนื้อเราชนะครับผม
อันนี้ <laughs> เขาได้ตังค์เราชนะมาซื้อ
<laughs> วันนี้เราได้สิทธิ์เราชนะวันแรกนะครับผม
<laughs> เพราะว่ามันแพงเนื้อเนี่ย
ทำวันแรกเลยนะครับ นี่อันนี้เราทำอะไรอยู่ครับ
ที่เคี่ยวเนื้อก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอาจะแบบเอาออกแล้วไปหั่นแล้วมาเคี่ยวต่อเพราะว่ามันเปื่อยยาก
อันนี้แม่ต้มเนื้อกับอะไรครับผม
ต้มเนื้อกับเครื่องยาเขา
เครื่องยานะครับ
เครื่องยาจีนเขาเนี่ย
เครื่องยาจีนนะครับผมคือเหมือนตุ๋นใช่ไหม
ใช่ใช่
คุณแม่บอกเหมือนตุ๋นเนื้อไว้ก่อนนะครับผมกับเครื่องยาจีนเดี๋ยวเราก็จะทำการหยิบขึ้นมาแล้วหั่นก่อนนะครับผม
หยิบขึ้นมาปล่อยให้เย็นแล้วก็มาไอ้นี่
แล้วค่อยมาปรุง
โอ้ร้อน
นี่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวหั่นเสร็จอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยววิธีการทำก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวเรามาชมกันอีกทีหนึ่งนะครับก๋วยเตี๋ยวเราชนะ
2 hours later.
<laughs> สูตรแม่เล็กนะครับผมพฤกษาอินดี้โอเคครับ
อันนี้ต้มเนื้ออยู่ไอ้ต้มลูกชิ้นลูกชิ้นในถุงละ60 บาท
ร้านอร่อยของแม่เลยใช่ไหมครับ
แต่ร้านอร่อยร้านขายเนื้อโดยเฉพาะ
โดยตรงนะครับผมนี่อันนี้แม่ก็จะทำการต้มลูกชิ้นไว้ก่อนนะครับผมกับน้ำซุปนะครับอันนี้คือน้ำซุปเลยใช่ไหม
ยังไม่ซุป
ยังไม่ซุปนะครับผมอันนี้
นี่น้ำต้มเนื้อแต่ว่าเดี๋ยวก็ปรุงน้ำซุปในนี้เนี่ย
น้ำต้มเนื้อนะครับผม โอเคครับผม
แล้วเดี๋ยวเคี่ยวอีกทีตอนนี้ก็ต้องใส่เครื่องละไอ้เครื่อง น้ำก๋วยเตี๋ยวละเพราะเราจะทำก๋วยเตี๋ยว
โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้จะมากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อกันนะครับผมสูตรแม่เล็กนะครับ
เนี่ยก็ใส่รากผักชีแล้วก็ผงเขาอะไอ้ที่เป็นซองอะ ซองแดงๆเขาเฉพาะต้มเนื้อโดยเฉพาะ ใส่น้ำ แล้วก็เคี่ยว
อันนี้น้ำซุปแม่ทำเองเลยหรือเปล่าครับหรือยังไง
อ๋อซื้อฟ้าไทยมาหน่อยหนึ่งที่น้ำทำก๋วยเตี๋ยวอะ
อ๋อ
ใส่ลงไปนิดนึงมันจะได้รสชาติ
แล้วมีใส่อะไรบ้างครับ
ก็ใส่เกลือนิดนึง เกลือนิดนึงก็น้ำตาลหน่อย
น้ำตา ลอะไรครับผม
น้ำตาลปี๊บนิดนึงใส่ให้มันออกรสหวานหน่อย
ครับผม ใส่เข้ามาในนี้เลยใช่ไหมครับ
ใส่เข้าไปในนี้ต้ม
ในนี้มีอะไรในนี้บ้างครับแม่ตักให้ดูหน่อย
ก็มี รากผักชี
นี่นะครับโอ้โห
แล้วก็มีเครื่องของเนื้อเนี่ย
ตักโชว์หน่อยครับ โอ้โหนี่เนื้อยังไม่เปื่อยนะครับผมแต่น่ากินมากนะครับผม
เนื้อยังไม่เปื่อย ต้องให้เปื่อยกว่านี้อีกสักนิดนึงก็เคี่ยวสักประมาณอีกครึ่งชั่วโมง
อันนี้แม่เคี่ยวมาประมาณกี่ชั่วโมงแล้วครับ
นี่ประมาณรอบแรกก็15 นาที
แล้วตอนนี้ครับ
นี่อีกครึ่งชั่วโมง
อ๋อ
ก็ประมาณชั่วโมงนะถึงจะเปื่อยเพราะว่ามันเปื่อยยาก
อ๋อ อันนี้คือเราทำก๋วยเตี๋ยว
ทำก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
น้ำตก เนื้อนะครับผม
เพราะเดี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนื้อ
ให้มันเปื่อยกันถึงจะใส่เลือด
อ๋ออันนี้ก็คือขั้นตอนนี้ก็คือเหลือแต่เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าเนื้อจะเปื่อยนะครับผม
เคี่ยวให้มันเปื่อย พอเนื้อเปื่อยแล้วเราถึงใส่เลือด
หอมมากนะครับผม
อ๋อมีเครื่องยาเข้าไง
เครื่องยาจีน
ซองละ10 บาท ซองละ10 บาทเอง
นะครับแค่นี้ก็จะได้ก๋วยเตี๋ยวทำทานแล้วนะครับ
กินกันทั้งวัน
<laughs> งบเท่าไหร่ครับเนี่ยวันนี้ใช้งบ
พรุ่งนี้โอ้แต่งบ 200 ฝานะ
เท่าไหร่นะครับ
ไอ้เนื้อนี่ 200เท่าไหร่ล่ะ240
มีอะไรบ้างไหนให้แม่บอก
200เท่าไหร่
อ่า
เนื้อกับลูกชิ้นอ่ะ200 ฝา
อ่า อ่า
เส้นถั่วงอกผัก รวมแล้วก็อีก50 บาท
อ่าเบ็ดเสร็จแล้วหม้อนี้เท่าไหร่ครับผม
หม้อนี้ต้อง300
หม้อนี้300นะครับแต่ก็กินกันได้หลายคนนะครับผม
กินได้หลายคนถ้าพูดถึงคน กินกันเลยนะก็กิน
ก็คุ้มอยู่นะ
ในคนละหลายถ้วยอ่ะ
โอเคครับเดี๋ยวมาดูตอนเย็นนะครับว่าโฉมหน้าก๋วยเตี๋ยวของคุณแม่จะเป็นยังไงนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการเคี่ยวให้เนื้อเปื่อยก่อนนะครับผม
เคี่ยว มันยังไม่เปื่อย
ก็หอมมากเลยนะครับโอเคครับแค่นี้ก่อนครับ
ตักแล้วอีกละ
เสร็จแล้วนะครับผมกับก๋วยเตี๋ยวนะครับเดี๋ยวคุณแม่จะทำก๋วยเตี๋ยวให้กินนะครับนี่ดูนะครับตอนนี้ใส่ลูกชิ้นไปแล้วนะครับอันนี้เป็นลูกชิ้นเนื้อนะครับ
อ่ะพอละ
ดู โอ้ใส่เป็น10 ลูกเลย
สองคนสองคน
นี่ทุกคนนะ
ไม่ได้ตั้งชอบกิน
ผมขอเส้นใหญ่นะครับผม นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นที่เราซื้อมานะครับ
มีเส้นใหญ่กับเส้นเล็ก
มาดูหน้าตานะครับว่าแม่ทำเสร็จแล้วหน้าตาจะน่าทานแค่ไหน
เดี๋ยวนะใจเย็นๆ
นอกจากทำกับข้าวเป็นแล้วนางยังทำก๋วยเตี๋ยวเป็นด้วยนะครับ
ก็ทำไปตามเรื่องแหละ
อร่อยอยู่นะครับ
อยากกินก็ทำไง
อันนี้แม่จะทำการ ลวกเส้นนะครับอันนี้คือตั้งกระทะลวกเส้น และอันนั้นก็คือ
น้ำร้อนให้มันร้อน
อุ่น น้ำก๋วยเตี๋ยวกับลูกชิ้นนะครับ
ครับ
เดี๋ยวพอน้ำเดือดนะครับเราลวกเส้นก่อนนะครับเราลวกไอ้นี่นะครับถั่วงอกนะครับผม ลวกถั่วงอกก่อน
ผมว่ามันสุกยาก
ผมขอถั่วงอกสุกนะครับ ก๋วยเตี๋ยวร้านแม่นี่ก็จะดีอย่างนะครับเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเอาถั่วงอกสุกมากสุกน้อยนะครับ ไปที่ร้านที่เรื่องมากที่โดนด่านะครับผม
มือมา หยิบไปก่อน อย่างเงี้ยขยับขยับ
ขยับขยับขยับนะฮะ
ออกก่อนขยับไงที่หลุดออกหมดแล้ว
จากนั้นนะครับผม ใส่นี่นะครับอันนี้คือ
กระเทียมเจียว
กระเทียมเจียวนะครับว้าวโอ้โห
เดี๋ยวใส่ผักใส่ เดี๋ยวนะ
จะมีผักอยู่ตรงนี้นะครับ
ต้นหอมผักชี ใส่เยอะๆหน่อยหอมดิ ผักชีไปเรื่อย
นี่โอ้โห
มันเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อมันต้องแบบกลิ่น
ยอดนะครับเต็มเครื่องครับผม
ปรุงน้ำตาลทรายนิดนึงนะ
ใช่ใช่
ว่ามันไม่ลื่น ได้แล้ว เกี่ยวลูกชิ้นอย่างเดียวใช่ไหม
ครับผม
ถ้าเนื้อเปื่อยมันคงจะไม่เปื่อยอ่ะ
ไม่กินเนื้อเอาแต่ลูกชิ้นพอแล้ว
อ่ะตายหรือเปล่า ซีอิ๊วขาว
ใส่ขาวหน่อยหนึ่งนะครับปึ๊บพอแล้ว
ลาไปก่อน
นี่นะครับ
ลูกชิ้นกี่ลูก
5 ลูก
เอาไป6 ลูกครับ
น้ำไม่ต้องเยอะ
นี่แหละเดี๋ยวมันก็ดูดไป
เอาอีกหน่อยนึงหน่อยนึงหน่อยนึง
พอแล้วดูดไป
เอาเหรอ
นี่ไฟนี่อะไรนะ เรียกอะไร
นี่นะครับ
พริกไทย
โฉมหน้าก๋วยเตี๋ยวนะครับน่ากิน
พริกป่นอยู่ตรงนู้นไปปรุงเอาเองก็ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นของลูกชายเสร็จแล้ว
นี่นะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับผม เราชนะนะครับได้เสร็จแล้วนะครับผมนี่ฝีมือคุณแม่นะครับผมนี่อร่อยมากๆครับผม
เอาสีไฟอยู่ที่ ไอ้นี่เลอะแล้ว
เรามาลองชิมกันนะครับ นี่ครับ นี่นะครับวันหยุดนะครับผมก็มาทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อกินกันนะครับใช้สิทธิ์นะครับเราชนะนะครับคนไหนที่มีคุณพ่อคุณแม่หรือมีญาติผู้ใหญ่นะครับและลงทะเบียนใช้สิทธิ์เราชนะนะครับสำเร็จอย่าลืมรีบพาท่านไปใช้กันนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับฝากช่องด้วยแม่
ฝากช่องด้วยนะคะ
ช่องอะไรครับผม
ช่องพฤกษาอินดี้
โอเคครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ครับผมมีความสุขมากๆนะครับผมกับการใช้สิทธิ์เราชนะนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนแม่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
หิวข้าวแล้ว